อยู่ตรงนี้เพื่อรอแต่เธอ เพราะคำหนึ่งคำ
ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อยไม่ทัน
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อยู่ตรงนี้เพื่อรอแต่เธอ เพราะคำหนึ่งคำ
เราคือปีศาจแห่งการทำนาย เรามาที่นี่เพื่อตอบรับว่าเราได้มาแล้ว เราจะทำนายสิ่งที่พวกเจ้าอยากรู้ แต่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจขอบเขตที่เราจะพูดได้ เราจะเริ่มการทำนายณบัดนี้ ราศีใดช่วงนี้มีเกณฑ์ได้แฟนเด็ก
ราศีธนูโมวันชนก
ราศีตุลดีเจต้นหอม
ราศีพฤษภตัก
ราศีพิจิกม้าออนภา
ราศีที่มีเกณฑ์ได้แฟนเด็กคือราศี
อยู่ตรงนี้เพื่อรอแต่เธอ เพราะคำหนึ่ง
ผมไม่เอาแล้วแม่ ผมกลัว
เอา ผิดโลง <laughs>